ชีวิตเราลิขิตได้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเชื่อในเรื่องของดวงชะตา เชื่อในเรื่องของลายมือ เชื่อในเรื่องของไพ่ทาโร่ เชื่อในเรื่องศาสตร์ต่างๆ ฟ้าลิขิตชีวิตเรามาแล้วอะไรใดๆก็ตาม โค้ชไม่อยากจะลบหลู่ของในเรื่องของความเชื่อเหล่านี้ เพราะโค้ชก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อ โค้ชก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนหลายๆศาสตร์มาไม่ว่าจะเป็นการดูดวงไพ่ยิปซีฮวงจุ้ยอะไรต่างๆนานา แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่โค้ชได้เรียนรู้ด้วยตนเองและประสบการณ์ใช้ศาสตร์โคชชิ่งในการโคชชิ่งลูกค้าไม่ว่าจะเป็นคนไทยและต่างประเทศ โค้ชได้บทสรุปอันหนึ่งก็คือว่าไม่ว่าดวงจะดีหรือไม่ดีก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถทำได้ก็คือว่ากำหนดดวงชะตาด้วยตัวของเพื่อนๆเอง ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆเกิดมาจน ดวงเพื่อนๆจน และเพื่อนๆไม่ทำอะไรเลยอ่ะ เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะรวยไหมล่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆได้ไปดูดวงมาว่าดวงเนี้ยจน แต่เพื่อนๆมีความพยายาม มีความมานะ มีการเรียนรู้ พยายามที่จะไปหาคนที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยออกมาจากความจนได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมหาศาล แต่อย่างน้อยเพื่อนๆก็มีกินว่าไหม เอาง่ายๆเลยอะถ้าเพื่อนๆเชื่อว่าเพื่อนๆจนอะแต่เพื่อนๆก็อยู่วันๆไม่ทำอะไรอะและถ้าเพื่อนๆเชื่อว่าในอนาคตอะหรือว่าชาติหน้ามีจริงอะเพื่อนๆคิดว่าชาติหน้าเพื่อนๆจะร่ำรวยไหมอะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆพยายามเอาตนเองออกมาจากความจนตั้งแต่วันนี้ เพื่อนๆคิดว่าในอนาคตอะถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้ไปซ้ำๆซ้ำๆสิบปียี่สิบปีอะแล้วมันจะยิ่งจนเหมือนเดิมไหม